วันนี้เราจะมาแนะนำโรงเรียนใน London กันนะครับ โรงเรียนภาษาใน London กันที่เราเน้นที่ London เพราะว่าเด็กนักเรียนหลายๆคนเนี่ยชอบที่อยากจะไป London แล้วก็เลือกเป็นเป้าหมายแรกสำหรับเด็กนักเรียนทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โรงเรียนแรก โรงเรียนนี้จะชื่อว่าโรงเรียน St Giles นะครับ จริงๆเนี่ย St Giles เนี่ยมีหลาย campus เยอะมากนะครับในอังกฤษจะมีทั้งที่ไบรตันที่ London เองก็มีสอง campus นะครับ campus หนึ่งก็คือจะอยู่ในตัว City Center เลย อีก campus หนึ่งก็อันนี้ที่พี่แนะนำคือจะอยู่ที่ Highgate ซึ่งจะอยู่โซนทางตอนเหนือของ London พี่อยากแนะนำที่นี่เพราะว่าโซนทางตอนเหนือของที่ London เนี่ยมันจะค่อนข้างดีแล้วก็จะเป็นโซนที่พักอาศัย จะไม่ได้มีความวุ่นวาย จะไม่ได้มีการพลุกพล่านของคนอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเด่นสำคัญมากๆของ St Giles ที่ Highgate และสามารถรับนักเรียนได้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นถึงเป็นเป้าหมายหนึ่งถ้าสมมติเด็กนักเรียนคนไหนอายุ สิบห้า เพราะปัจจุบันเนี่ยน้องม สี่ บางคนอายุ สิบห้า ปีแล้วเนี่ยสามารถเลือกไปที่นี่ได้นะครับ สามารถเข้าไปเรียนร่วมกับเพื่อนนักเรียนต่างชาติ อันนี้คือจุดเด่นที่สำคัญมากๆ ส่วนคอร์สเรียนของที่นี่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าต้องเน้นเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษเป็นหลัก เนื่องจาก St Giles ที่ Highgate เนี่ยกลุ่มนักเรียนจะเป็นเด็กนักเรียนที่เป็นวัยรุ่นซะมากนะครับ เพราะนั้นวิชาหลักเฉพาะเจาะจงเช่น business หรือกฎหมายหรือพวกนี้อาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการพัฒนา General English พี่ต้องแนะนำที่นี่เลย Facility ของโรงเรียนถ้าเราดูจากในคลิปจะเห็นว่าตอนแรกเข้ามาอาจจะดูเหมือนเหมือนเป็นตึกห้องเรียนหรืออะไร แต่จริงๆเนี่ยพื้นที่ข้างหลังของ St Giles ใหญ่มาก แล้วก็จะมีเหมือนเป็นสวนมีให้น้องออกมานั่งชิลนั่งเล่นนั่งจิบชากันได้ เพราะฉะนั้นพี่แนะนำเลยว่าโรงเรียนตรงนี้ถ้าน้องคนไหนที่ยังเป็นเด็กนักเรียนที่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เข้าโรงเรียนทั่วไปที่เขาจะระบุเอาไว้ที่ สิบหก เป็นอีก option หนึ่งที่ดี สำหรับ location นะครับ St Giles Highgate จะอยู่ทางตอนเหนือของ London ซึ่งบริเวณโซนตรงนี้ถ้าถ้าใครรู้จัก London เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าตอนเหนือหรือตอนใต้ โซนตรงพวกนี้จะเป็นแหล่งที่พักอาศัย แล้วก็จะไม่มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือเรื่องของอาชญากรรมอะไรมากนัก จะเป็นโซนแหล่งที่พักอาศัยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย St Giles Highgate ส่วนมากจะแนะนำให้พักอยู่กับ host family นะครับเพราะสามารถหา host family ได้ไม่ยากส่วนการเดินทางระหว่าง host family มาที่โรงเรียน ต้องบอกได้เลยว่าโรงเรียนเนี่ยการันตีประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงระหว่างบ้านมาถึงโรงเรียน และโดยทั่วไปจะเป็นการนั่งรถประจำทาง เพราะเนื่องจากว่าพออยู่ทางโซนตอนเหนือแล้วเนี่ยจะมีบ้านพักอาศัยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือก host family จะเลือกค่อนข้างง่ายสำหรับโซนนี้นะครับส่วนการเดินทางต้องบอกว่าถ้าจากตัวโรงเรียนเองนะครับเดินไป สามารถขึ้นรถไฟใต้ดินที่สถานี Highgate ได้เลยนะครับ สายสีดำ Northern Line นะครับ ซึ่งจะเดินประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่น้องเรียนเสร็จเนี่ยน้องสามารถนั่งรถไฟใต้ดินเข้าไปในเมืองหรือเข้าเดินทางไปที่ไหนค่อนข้างสะดวก ส่วน Activity อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโรงเรียน Saint Giles เลย เนื่องจากกลุ่มเด็กนักเรียนจะเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนที่เป็น teenager ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเขาจะอยู่ที่ สิบสี่ ถึงประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ จะจะเป็นกลุ่มที่เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีจัด Activity ครูเขาจะมาทำ Activity ช่วงบ่ายให้ด้วย บางทีอาจจะมีเรื่องของดิสโก้เรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ หรือบางทีอาจจะเป็น Movie Club ที่โรงเรียนเขามีเหมือนแบบทำเป็นห้องชมภาพยนตร์แล้วครูก็มาทำกิจกรรมเป็นกลุ่ม หรือทำกิจกรรมร่วมกันตรงนั้น จะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกนะครับ ถ้าน้องนักเรียนคนไหนที่ที่ที่รู้ว่าเฮ้ยเราอยากไปเพื่อเก็บประสบการณ์ อายุเรายังไปโรงเรียนที่รับเด็กนักเรียนตั้งแต่ สิบหก บวกหรือ สิบแปด บวกไม่ได้ อันนี้เป็นอีก option หนึ่งที่ดี แล้วก็มีกิจกรรมให้น้องเลือกได้หลากหลายในช่วงบ่าย ถ้าหากสนใจโรงเรียนนี้นะครับ ติดต่อพี่แบงค์หรือเจ้าหน้าที่ของทางเจนเข้ามาได้เลย ยังไงเดี๋ยวพี่เขาจะให้คำแนะนำกับน้องๆนะครับ ยังไงอย่างที่พี่บอกนะครับ จุดเด่นของโรงเรียนนี้เนี่ยรับเด็กนักเรียนตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวน host family ที่รับเด็กอายุเล็กก็จะมีจำกัดเหมือนกัน แต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีศักยภาพที่เดินทางได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ ให้ติดต่อมาเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีรองรับโรงเรียนที่จะรองรับนะครับ